เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เมื่อสักครู่ที่เราได้เรียนในเรื่องของสระคงรูปไปแล้ว ตอนนี้ครูกิ่งก็กำลังจะเดินทางเข้าสู่บ้านหลังที่สองเพื่อไปเรียนรู้ในเรื่องของสระลดรูปนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่หมูตัวที่สองก็รอพร้อมที่จะให้ความรู้กับเด็กๆอยู่แล้วค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วตามครูกิ่งเข้าไปเลย
สวัสดีจ้าเด็กๆ ฉันคือลูกหมูตัวที่สอง วันนี้ฉันจะทำหน้าที่ในการอธิบายเรื่องของสระลดรูปให้พวกเธอฟัง ถ้าพวกเธอพร้อมแล้ว พวกเธอก็ตามฉันเข้ามาได้เลย ก่อนอื่นเลย พวกเธอต้องรู้จักความหมายของสระลดรูปกันก่อนนะ สระลดรูป หมายถึง สระที่ประกอบกับคำที่มีตัวสะกด แล้วไม่ปรากฏรูปสระให้เราเห็นนั่นเอง เราก็ได้เรียนรู้เรื่องความหมายของสระลดรูปไปแล้ว ทีนี้เราลองมาดูบ้างว่า สระลดรูป มีสระอะไรบ้าง หนึ่ง สระอือ สอง สระโอ สาม สระเออ สี่ สระอัว เมื่อพวกเธอเข้าใจกันแล้ว เราลองไปดูตัวอย่างเสียงสระอือกันดีกว่า คำว่ามืด มออือดอมืด คำว่ามืด เมื่อมีตัวสะกด จะไม่มีรูปสระปรากฏนั่นเอง ต่อไปเรามาดูคำนี้กันบ้าง คำว่าปืน ปออือนอปืน คำว่าปืน เมื่อมีตัวสะกด ก็จะไม่มีรูปสระปรากฏให้เราเห็นเหมือนกัน ต่อไปเราลองมาดูเสียงของสระโอกันบ้าง คำว่ามด มอโอดอมด คำว่ามด เมื่อมีตัวสะกด ก็จะไม่มีรูปสระปรากฏให้เห็น ต่อไปคำว่านก นอโอกอนก คำว่านก เมื่อมีตัวสะกด ก็จะไม่มีรูปสระปรากฏให้เห็น สระโอนี่สุดยอดเลย ต่อไปเป็นเสียงสระเออ คำว่าเนย นอเอยอเนย คำว่าเนย เมื่อมีตัวสะกด รูปตัวอก็จะหายไป ต่อไปเรามาดูคำว่าเตยกันบ้าง คำว่าเตย ตอเอยอเตย คำว่าเตย เมื่อมีตัวสะกด รูปตัวอก็จะหายไป สระเออนี่สุดยอดเลย ต่อไปก็เป็นตัวอย่างเสียงสระตัวสุดท้ายแล้วนะ นั่นก็คือสระอัว เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่า คำว่าสวด สออัวดอ สวด คำว่าสวด เมื่อมีตัวสะกด ก็จะลดรูปเหลือเพียงแค่ตัววอ ตัวอย่างสุดท้ายแล้วต้องตั้งใจฟังให้ดีนะ คำว่าปวด ปออัวดอ ปวด คำว่าปวด เมื่อมีตัวสะกด จะลดรูปเหลือแค่เพียงตัววอ สระอัวนี่เจ๋งจังเลย เป็นอย่างไรบ้างล่ะ กับความรู้ที่ฉันนำมาฝากพวกเธอในวันนี้ สระลดรูปนั้นสุดยอดมากเลยใช่ไหมล่ะ จริงๆแล้วยังมีอีกหลายคำเลยนะ พวกเธอก็ลองกลับไปฝึกกันดูสิ แล้วเจอกันใหม่นะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ สำหรับความรู้ที่พี่ลูกหมูตัวที่สองได้นำเอามาฝากให้กับเด็กๆค่ะ ครูกิ่งก็ขอสรุปให้เด็กๆฟังอีกครั้งนะคะ สระลดรูปนะคะ เมื่อสระลดรูปมีตัวสะกด จะไม่ปรากฏสระให้เราเห็น หรือจะทิ้งสระแค่บางส่วนไปแค่นั้นเองค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะ ครูกิ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะเดินทางเข้าสู่บ้านหลังที่สาม หลังสุดท้ายแล้วนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วก็ออกเดินทางพร้อมกับครูกิ่งไปยังบ้านหลังที่สามได้เลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยครูกิ่งต้องขอให้เด็กช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของครูกิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับคุณครูกิ่งนั่นเองค่ะ เด็กๆอย่าลืมกลับเข้ามาทบทวนบทเรียน แล้วอย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่ครูกิ่งส่งไปให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ